นิติพล Presents Thailand's Most Famous ขวัญใจไทยแลนด์
โดย นิติพลคลินิก สนับสนุนโดยวิทยาลัยดนตรีและศิลปะการแสดง Superstar College of Asia Latitude Condo a b a c บางนา ศูนย์การค้า The Palladium World Shopping ประตูน้ำ Garnier Men Charcoal Black Foam
สำหรับ performance ต่อไปผมขอยกเวทีนี้ให้กับน้องคิมครับ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีครับ
โดยปกติเราเป็นคนแบบไหนยังไง
ผมต้องขอโทษที่ตอบอย่างเงี้ยเป็นอย่างที่เห็นครับ
นี่
ต้องขอโทษจริงครับ
อ๋อ
ต้องตอบอย่างนี้
จริงๆจริงๆคิมอยากเป็นนักแสดงหรืออยากเป็นศิลปินร้องนักร้อง
จริง ๆ อยากเป็นศิลปินมากกว่านะครับจากจริงๆอะฮะ
เพราะอะไรคะ
เพราะมันได้ขายสิ่งที่ผมเป็นครับนี่ จริง ๆ ครับได้พูดอย่างนี้ ที่จริงไม่ค่อยอยากพูด ครับ
โอเค วันนี้พร้อมที่จะร้องเพลงหรือยังคะ
คิดว่าพร้อมครับ
ลุยเลยค่ะ
ครั้งหนึ่ง ที่เคยสัมผัส ในหัวใจว่ารักยังเหลืออยู่ แต่วันนี้ดูเหมือนมันลบเลือนกอดที่อบอุ่นจางหายไป สักวันถ้าล้มลงจะมี ใครสนใจ โอ้ โอ้ ทำไมแค่ลมเพียงเบาๆยังทำให้เหน็บหนาวแค่เพียงแผ่นฟ้าที่ว่างเปล่ายังทำให้มีน้ำตา ทำไมมันช่างเปราะบางเหลือเกิน และชีวิตเมื่อไรจะเข้มแข็งพอ โอ้ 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 ทำไมแค่ลมเพียงแผ่วเบายังทำให้เหน็บหนาวแค่เพียงแผ่นฟ้าที่ว่างเปล่ายังทำให้มีน้ำตา ทำไมมันช่างเปราะบางเหลือเกิน และชีวิตเมื่อไรจะผ่านพ้นร่องรอยจากคำไม่กี่คำยังทำให้ปวดร้าวแค่เพียงแววตาที่ว่างเปล่ายังทำให้เจ็บหัวใจ ไม่มันช่างเปราะบางเหลือเกิน ชีวิตเมื่อไรจะเข้มแข็งพอ ชีวิตเมื่อไรจะเข้มแข็ง พอ
โอ้โห
เป็นคนที่มี inner เยอะจริงๆ
น้องคิม สุดยอดเลย โอ้โห
นะครับเรียกว่าอินกับสิ่งที่เขาทำอยู่จริงๆนะฮะ
เขามีของเหลือเกินนะครับ
ครับ
ขอบคุณ
คนอื่นเนี่ยบางทีผมอาจจะฟังบ้างแอบดูบ้างแต่คนนี้คือผมต้องออกมานั่งดูเขาหน้าเวทีเลยนะครับ ผมอยากจะรู้ว่ามันคืออะไรนี่เหรอสิ่งที่เขาเรียกออร่าผมไม่เข้าใจต้องถามครูแพมครับ
อย่างเปราะบางเนี่ยมันพูดถึงอะไร
เปราะบางเลยครับมันก็คงเป็นคนคนหนึ่งที่แบบยืนอยู่ ท่ามกลาง อาจจะรอรถเมล์อยู่ฮะแล้วมันก็คง <laughs> มันอาจจะฝนตกยามค่ำคืนฮะ มันก็คงอ่อนล้ามากครับแล้วก็ไม่รู้จะไปทางไหนสับสนกับชีวิตไม่รู้พรุ่งนี้จะเดินไปยังไงดีครับ
เมื่อกี้ที่เห็นแวบๆในการแสดงไม่รู้ว่า เห็นหรือว่าจินตนาการไปเองเหมือนเอามือจับเป้าอย่างเงี้ยใช่หรือเปล่า
ผมทำไปไม่รู้ตัวครับผมขอโทษ
<laughs>
<laughs> มันไปครับมันไปเองครับ
กลุ้มใจมากนะเนี่ย
มันไปเองมากกว่าครับผมไม่ได้ตั้งใจจับ
มือมันไปเองใช่ไหมคะ
ครับผมว่างั้นครับครูแพมอาจจะคิด
เหมือนกางเกงที่ขาดใช่ไหม
อันนี้ <laughs> มันขาดครับมันขาดมาอยู่แล้วครับที่จริงผมก็อายนะครับแต่มา
พยายามจะโชว์สาหร่ายใช่ไหม
โอโนริโอ
ถึงจุดนี้คงไม่ต้อง
หวังว่า
โนริ
เป็นคน
ไม่ใช่สาหร่ายทอดกรอบโอโนริเนาะ
สาหร่ายเยอะมากนะครับทะลุกางเกงยีนออกมาด้วยนะฮะ นี่แค่สำนักงานย่อยนะครับ
คือ ที่จริงตอนผมซื้อมาผมพยายามหาอะไรมาแปะมาแล้วครับเป็นแบบให้มันกันไว้แต่มันคงช่างมันเถอะครับ
เหรอ
ก่อนออกทีวีเราต้องแว็กออกไปบ้างตรงนี้เนี่ยเป็นพุ่มเลย
เป็นพุ่ม
ครับ ดูผ่านๆนึกว่าศพกระรอกนะครับเนี่ย
<laughs>
เยอะฮะเยอะ
จะคอมเมนต์ยังไงดีอ่ะ
ครับผม
คือมันเป็นการแสดงที่มันแปลกประหลาด แต่มันทำให้พี่แพมนึกถึงการแสดงของศิลปินคนหนึ่งเมื่อเคยไปเห็นเขาแสดงนะ
ครับผม
เขาอินจนเขาแบบกระโดดโลดเต้นแล้วก็หลุดโลกไปเลยเขาคือพี่ป๊อตโมเดิร์นด็อก
ครับผมขอบคุณครับ
เหมือน พี่น้อยด้วยนะ
อ๋อ
พี่น้อยวงพลู
พี่น้อยวงพลู
ครับ
นะมันมีความแบบ
ครับผม
inner ซึ่งมันหลุดออกมาแล้วเราก็ปล่อยให้มันเป็นแบบอย่างธรรมชาติ ซึ่งอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ดีมากๆของนักแสดงแล้วก็ศิลปินต้องถามพี่ก้องว่าพี่ก้องอยากเห็นน้องแสดงเป็นบทบาทอะไรบ้าง
ขอบคุณครับ
พี่ไม่อยากเห็นแล้ว
พี่ก้องบอกพอแล้ว
ว่าถ้าอยากจะเป็นศิลปิน คุณต้องหาว่าจุดแรกคุณจะขายที่เสียง หรือขายที่ action ที่คุณจะทำหรือคุณจะทำไงให้เกิดเป็นตัวตนของคุณ
ครับผม
ตอนนี้พี่ยังไม่เห็น
ครับ
นะคะ แต่พี่คิดว่าคิมสามารถอยู่วงการบันเทิงอยู่ได้ไหม อยู่ได้ มีแฟนคลับอยู่ได้ไหม มี แต่คิมต้องพิสูจน์ตัวเองอย่างหนัก
ครับ
นะคะ ขอให้โชคดีแล้วกัน
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณฮะมาถึงคุณอนันดาครับยังเหลืออีกหนึ่งท่านนะครับ
เฮ้ย
ขอโทษครับขอโทษจริงๆครับนึกว่าไปแล้วขอโทษครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน <laughs> ก็ ใช่มี character มาก แล้วก็เอาเป็นว่าในคืนนี้เรากลับไปเราจะจำ
ขอบคุณมากครับ
เซตของแกได้แน่นอน
ครับ
ชัวร์เลยแต่คือแค่ต้องระวังอย่างที่
ครับ
พี่ก้องว่าเนี่ยคืออย่ากลายเป็นกิมมิกอ่ะ
ครับ ครับ
เข้าใจปะคืออย่าเป็นแค่ลูกเล่น
คือยังไงครับ
อืม
เฉยๆอ่ะนึกออกปะ
ครับ
อ่า
มันก็ต้องมีอะไร มี inner ตรงนั้นด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ที่แกบอกว่าอยากเป็นศิลปินแล้วว่าแกเป็นอยู่นะ
ครับ
แล้วก็อย่างที่พี่ก้องว่า
ผมขอบคุณมาก ครับ
อยู่ในวงการนี้ได้ง่ายเลยล่ะมีแฟนคลับชัวร์ฮะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณ commentator ทั้ง3ท่านนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณทุกๆคนครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
คิมครับ
โอ้โหแต่ผมชอบท่าสะบัดผมและชี้นิ้วของเขานะครับ
ขอบคุณครับ
ครับสุดยอดนะฮะ
แบบสุดอะนะฮะ
นิติพล Presents Thailand's Most Famous ขวัญใจไทยแลนด์
สนับสนุนโดยนิติพลคลินิก ไทยประกันชีวิต กานิเย่เมน Charcoal Black Foam สาหร่ายทอดกรอบโอโนริ True Move H 3G Plus Nat B จาก Mega We Care Superstar College of Asia Latitude Condo A-BAC บางนา Palladium World Shopping U2Pay TV Ice LED บริษัท Master Ad จำกัดมหาชน
นิติพล Presents Thailand's Most Famous ขวัญใจไทยแลนด์